ฉันขอเบิกเนตรเพื่อสื่อสารกับเธอนะไลลา ฉันแค่อยากจะถามเธอว่า เธอเป็นใคร และการที่เธอมาที่เนี่ย เธอประสงค์สิ่งใด
แป๊บหนึ่ง จะเบิกเนตรกันทำไมในเมื่อเขาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย ก็ถามไปเลยไม่ได้หรอ
เออวะ ขอโทษนะไลลา ฉันแค่อยากรู้ว่า เธอเป็นมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์
นอร์ดิก ฉันคือนอร์ดิก
จริงๆ สายพันธุ์ของพวกเราปะปนอยู่กับมนุษย์มาหลายพันปีแล้ว เรามาเพื่อช่วยสร้างและพัฒนาจิตใจของมนุษย์
จริงเหรอ เนี่ย
แต่ ฉันมันแปลกแยก ฉันสร้างแต่ปัญหา ฉันเลยต้องมาอยู่ที่นี่ ถึงแม้ฉันจะต้องเรียนรู้การเป็นมนุษย์ แต่ฉันไม่มีทางเป็นมนุษย์ได้ ฉันไม่มีทางเข้าใจความรู้สึก หรือแม้แต่ควบคุมตัวเองเลยด้วยซ้ำ
ไม่เป็นไรนะไลลา พวกเราจะอยู่ข้างเธอเสมอ แล้วพวกเราก็จะคอยช่วยเธอด้วยนะ